ฮัลโหลสวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนกลับมากับช่อง chachaaim นะคะ วันนี้ชะเอมและครอบครัวนะคะ ก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยมาบุกฟาร์ม pumpkin กันค่ะที่เอ่อ Gilcrease Orchard นะคะ ก็ในลาสเวกัสเนี่ยแหละนะคะ เดี๋ยวยังไงเนี่ยทุกคนตามเราไปดูกันเลยนะคะว่าเราจะได้ pumpkin กันกี่ลูกนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ใครเพิ่งเข้ามาดูคลิปของชะเอมเป็นครั้งแรกเลยเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของชะเอมด้วยเนาะยังไงทุกคนตามพวกเราไปดูกันเลยค่ะ
เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงที่ฟาร์มแล้วนะคะ เดี๋ยวเชมให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคึกคักมากๆเลยนะคะ นี
คน่เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
คนเยอะ <laughs> เขาก็เพิ่งเปิดนะคะ เมื่อช่วง กันยาที่ผ่านมาเนาะ แต่ละคนนี่เขาก็จะมีแบบว่าเหมือนรถรถเข็นตักดินอะเนาะ
แค่ลูกเดียวก็พอ
เราก็พอเราก็อาจจะซื้อสักลูกนะคะนี่ บรรยากาศ เขาจะเปิดนะคะ ไม่ได้ทุกวันนะทุกคนก็จะมีอังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์นะคะเจ็ดโมงถึงบ่ายสองเนาะ นี่นี่บรรยากาศทุกคน Gilcrease Orchard นะคะสวน Gilcrease นั่นเองนะคะนี่แล้วเขาก็จะมีมุมแบบ market เล็กๆด้วยเนาะนี่เดี๋ยวมาถ่ายรูปเนาะ โอ้โหนี่ซื้อไปเยอะเลยนะคะคนนั้น อันนี้ก็จะเป็นอ๋อไปเลือกที่ฟาร์มแล้วก็มาชั่งตามน้ำหนักน้ำหนักละห้าสิบเซนค่ะ เออนี่ ก็แล้วแต่นะราคาก็ตามน้ำหนักนะคะนี่บรรยากาศสวนนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีแดดร้อนนิดนึงนะคะแต่ว่าอากาศเย็นนะ นี่ เดี๋ยวไปดูกันอ๋อนี่เชมว่าบางทีเขาเขายืมมาจากฟาร์มแน่เลยอ่ะเพื่อหิ้วขึ้นไปที่รถอ่ะ เนาะรถรถเข็นเนี่ยนี่คิวยาวเลยนะคะเขาให้เราไปเลือก pumpkin เองเลยนะคะทุกคน อ่าเดี๋ยวไปดูกัน ก็มีหน้าตาแปลกๆเยอะเลยนะ อ๋ออันนั้นเป็นมุมถ่ายรูปนะคะเอาไปโซนนี้ก่อนเลยแล้วกันเนาะไป โอ้อันนี้ใหญ่สวยเลยค่ะสวยเลย เราเข้าไปลึกๆข้างในตอนนี้จราจรติดขัดมาก อ๋ออันนี้ก็มีขายน้ำ เป็นแอปเปิลนะคะน้ำแอปเปิลน้ำ applecider อ๋อแบบแช่ freeze ห้าเหรียญเองอ่ะ นี่บรรยากาศสวยหูข้างหลังวิวสวยมากเลยค่ะทุกคนเป็นวิวแบบ mountain เนาะ นี่ อาซิน say hi หน่อยครับ Hi <laughs> นี่ You want big or small pumpkin? Big. <laughs> So you wanna find big pumpkin? Okay. การมาเก็บ pumpkin ที่ฟาร์มอย่างนี้นะคะ ก็เป็นกิจกรรมนะที่ชาวอเมริกันเขาก็จะนิยมทำกันนะคะ ช่วงก่อนฮาโลวีนนะคะ จริงๆก็มีหลายสวนนะ แต่ว่าสวนนี้เนี่ยชะเอม search มาแล้วทุกคนว่าเป็นสวนแบบเออยอดฮิตเนาะแล้วมันก็บรรยากาศดีจริงๆอ่ะทุกคน แล้วก็เข้าฟรีเลยนะคะ ก็จะเปลืองเงินถ้าซื้อ pumpkin หรือว่าซื้อพวกขนมขนมอาหารอะไรแค่นี้นะคะทุกคน นี่ อันนี้รู้สึกจะเป็นทุ่งดอกทานตะวันนะ แต่ว่าตอนนี้ดอกทานตะวันหุบอยู่นะคะ sunflower ไม่รู้ว่า pumpkin จะอยู่ไหนอาจจะไปอยู่อยู่สวนฝั่งนู้นนะเชมว่า ต้องเออต้องวนไปนะคะ ฝั่งนี้เชมไม่แน่ใจว่าเป็นสวนอะไร นี่ก็เป็นครั้งแรกของพวกเราเลยใช่ไหมคะเดี๋ยวนี้
ครั้งแรกออฟเหมือนเคย
<laughs> you เคยมาเหรอ
ตอนเด็ก
โอ้อย่างนั้นอย่านับเลยถือว่าน่าจะยี่สิบกว่าปีที่แล้ว
ๆยี่สิบปีที่แล้วอ่ะ
เนาะเป็นไปได้
ครั้งแรกที่มาอเมริกาเนี่ยเคยมากับป้า
อืม พามาที่สวนแบบนี้เนาะ
เคยมาหา pumpkin
แต่ว่าอยู่แคลิฟอร์เนียเนาะ มันไม่ใช่ที่เวกัสนะคะ เห็นไหมทุกคนเวกัสเขาก็มีนะจ๊ะสวน pumpkin นะ ไม่ใช่มีแต่ทะเลทรายนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยมานะเอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็เดินทางมาถึงโซนนะคะที่เป็น pumpkin แล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าจะเหลือไหมเนี่ยนะ เพราะว่านี่เราก็มาถือว่าช่วงเที่ยงๆเลยนะคะ คือแบบอากาศแบบร้อนมากๆเลยค่ะทุกคนนะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะทุกคนนี่ You wanna walk? Yeah.
Let's go find pumpkin.
Bye. You see any pumpkin? นี่ทุกคน นี่คือแบบ real ๆเลยนะคะทุกคนเนี่ย pumpkin นะคะ เราก็คือแบบหยิบกันจากแถวนี้เลย โอเคเอาสิ wanna get the orange one นะคะเนี่ยปะปะปะ orange one บางอันยังเขียวอยู่เลยนะคะทุกคนออซินอยากได้อันส้มๆเนาะ orange one right? Yeah, you need to find this one is broken. It's okay. This way also left left. นี่สวยเลย นี่ อ๋อนี่อันเล็กๆก็มี ได้ไหมอ๋อ อันนี้ dirty นะคะปะปะมันก็จะต้องเลอะๆเทอะๆอย่างนี้นะคะทุกคน เพราะว่ามันแบบนะ หยิบจากดินเลยนะ ใครชอบลูกไหนก็หยิบไปนะคะ อันนี้ก็ใหญ่มาก ลูกสวยๆนะคะ ใครมาก่อนน่าจะหยิบไปแล้วนะคะ อันนี้เป็นไงลูก อันไหนเนี่ยฝั่งนี้เนี่ยฝั่งนี้เต็มเลยลูกบุ๊ก ฮะแต่เอาสิได้กลมๆ อันนี้หรอ ลูกจะเอาอันนั้น ให้เดี๋ยวดีเช็คก่อน You like this one?
You like this one?
อ่ะ keep ไว้ก่อน keep ไว้ก่อนนะคะ
สี่มันนะ
มันสุก
ไว้นี่ก่อนนะ
เออไปเอาไว้ นี่ไปก่อนนะ
Here, okay? See anything? แต่นี้ก็ยาวๆก็ดีเหมือนกันนะหั่นแล้วก็แบบ
โอ้ยในข้างในนั้นสวยป่ะอันนั้นน่ะ เขาไปหยิบแล้วมั้ง
อ๋อ เขาอาจจะจอง ¿Quieres foto en la calabaza?
อืม อ่ะดูไป keep looking ลูก keep looking อันนี้ให้ daddy look อ่ะ อันนั้นเป็นไงบ้าง ก็ไม่ bad
Oh, they have turn
อ๋อเขาไม่เอาเขาจะเอาแบบ orange โอ้ยยังมีอีกหลายล็อกเลยดูเราก็เดินวนไปหรอกบู
จะข้ามนี้เลยเหรอ
เอาข้ามไปเลยข้ามไปเลย
Go this way.
โอ้แต่ไอ้รถยูจะไหวเหรอ อ่ะไปไประวังของข้างในอ่ะซิน hold my hand มาลูกมา hold my hand นะ อ่ะเดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งนู้นนะคะ yeah yeah keep going keep going don't stop okay go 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 เลย go ยาวเลย โอเค เฮ้ยอันนี้สวยนะแต่ปุ่มเยอะไปหน่อย อ่ะฮะ โอเค
Go more.
มา ตา go check more เหรอพู นี่นะคะทุกคนมากมายก่ายกอง ไปครับบูตอนนี้เราได้มาลูกหนึ่งนะคะแต่เดี๋ยวไว้ตัดสินใจก่อนนะ ไว้เลือกดูก่อนถ้ามีลูกไหนนี่ สวยกว่านะคะ อือหือ มีไหม อ๋อ ลูกของตรงนี้ เต็มเลยค่ะทุกคน โอ้ทุกคนมันไม่ง่ายเลยนะคะเนี่ยอ่ะปะปะปะ บางคนเขาก็ได้ลูกสวยๆกันนะเนาะ คือก็แล้วแต่สไตล์ของแต่ละคนอะนะคะทุกคนว่าใครจะชอบสไตล์ไหนเนาะอย่างเราชอบแบบส้มๆเนาะ
อ่า
บางคนเขาก็ชอบแบบขาวๆเขียวๆนะคะหรือบางอันก็เป็นตะปุ่มตะป่ำนะทุกคน แต่เราอยากได้อันแบบสวยๆนะโอ้โหนี่คนนี้ได้เยอะมากทุกคนลูกใหญ่ๆสวยๆเต็มเลยนี่เห็นไหมบางคนเขาก็ลูกเล็กๆนะ บางคนก็เอาเป็นสีของสีขาวเอาไปตกแต่งหน้าบ้านหน่อยมันมีว่า นะ You want this one? <laughs> เนี่ยบางคนเขาก็ชอบอย่างเงี้ยตะปุ่มตะป่ำนี่เหลืองๆทุกคน เออ ไปดูสิ พอได้นะ เอามาก่อน เอามาก่อน It's real Austin, that's why it's not like one hundred percent perfect, okay? ไป keep going. เราก็ได้เลือกลูกที่เราชอบแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นลูกนี้นะเนาะ เพราะว่าจุกสวยนะคะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปชั่งกันนะทุกคน ว่าจะน้ำหนักเท่าไหร่นะคะนี่ เอาที่สนุกไหมครับ เอ้ย You like it? เออเขาก็มีขายหลายอย่าง นี่นะคะ ก็เป็นพวกต้นแอปเปิลต่างๆนะ ระหว่างทางที่เราจะกลับไปชั่งน้ำหนัก pumpkin นะคะ ไปดูกัน ถือว่าเป็นที่ฮอตฮิตมากเลยนะทุกคนแบบโห หนาแน่นมากนี่บางคนเขาก็มาเป็น family กันเยอะมากนะคะ สนุกสนานนะเด็กๆชอบนะคะ You wait in the line, okay? เนี่ย here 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 เขาอยากจะถ่าย โอเค เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราก็ต่อแถวรอถ่ายรูปนะคะ เพราะว่าคุณลูกชายอยากจะถ่ายนะคะอาซิน you wanna take a picture? Yeah. โอเค wait นะลูก นี่นะคะ เดี๋ยวมาดูกันเอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงโซนชั่งน้ำหนักแล้วนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่า pumpkin ที่เราได้นะคะ จะราคาเท่าไหร่นะคะโหนี่บางคนอ๋อบางคนเขาก็มีแอปเปิลแอปเปิลนะลูกเล็กๆนี่ตรงนี้เขาก็มีขายเป็นแบบ applecider แบบแช่ freeze นะคะ ก็มีประโยชน์นะคะ ช่วยย่อยอาหารนี่
แต่น่าจะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่ๆ
เออแบบชูร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแหละ
เอาป่ะล่ะ
เอาเดี๋ยวมามาเลือกหน่อยนะดิ
เลือกกี่อันเนี่ย
เอาหน่อย
เอาที่ help มันมี pick one
อันนี้แล้วกัน this one
น่าจะ fresh อยู่
apple cider เนี่ย fresh เลยเดี๋ยวดิโชว์หน่อยเอาสิ
นี่ fresh ของแท้แน่จากฟาร์ม
<laughs> จากฟาร์มเลยนะคะ Gilcrease Orchard นะคะ
ไม่น่าไม่น่าจะปนอะไรเลย
ไม่ปนเลยเนี่ยเขาเขาถึงแบบ freeze ไว้เลยไง
สีขาวบางคนก็ชอบสีบางคนเขาเอาไปหลายๆสีไง
เออไปวางนะน่ารัก
แล้วก็เอาบุบ้างเอาบุบ้างเอาเรียบบ้าง
เออ
นี่มีลูกเล็กนู่นเล่นเล็กเลย
โอ้เล็กจิ๋วเดี๋ยวไปส่องมาดิเรามีส่อง นี่บางอันนี้ก็คนเขาอาจจะไม่เอา อ๋อ มีเขียวอันนี้สุกค่ะ <laughs> That's baby one.
อันนี้ก็พอได้ แต่เราเอาลูกเดียวเนาะ ลูกนี้สวยมากเลยทุกคน โอ้โหหาเส้นอะไปเอาเส้นดิสเลยลูกไป โอเคครับ ถึงตาแล้วแล้วครับ ก็จะมี pumpkin ลูกหนึ่งกับน้ำ applecider นะคะ อ่ะ help daddy หน่อย เย้ อย่า มาลุ้นกันนะคะว่าจะเท่าไหร่ Ten dollars. Ten dollars? Yes, please. เย้ good job เลยโอ้โหเคลอะไปหมดเลยลูกต้องเช็ดหน่อย โอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะสิบเหรียญนะ
แสดงว่าประมาณสิบพาว
สิบพาว
เป็นไปได้
เขาก็หนักอยู่เหมือนกันนะ นี่ Thanks for coming โอ้สวยๆ ทั้งนั้นเลยนะตรงเนี้ย นี่ทุกคนแถวยาวมากเลยค่ะ เป็นมุมเขามีขายโดนัทนะคะ แล้วก็มีพวกป๊อปคอร์นอะไรอย่างนั้นมั้ง แถวยาวมาก อ๋อ แล้วนี่ก็เป็นโซนนั่งกินนะคะ อ๋อ เพราะว่าตรงบาร์นี่เขาปิดไว้ ก็ไม่มีเลยนะ ก็คงเป็นที่ขายอาหารประมาณนี้นะคะ เพราะว่าแถวยาวแล้วเกินทุกคน ไม่น่าจะไหวนะคะ ก็เดี๋ยวชะเอมก็ขอไปถ่ายรูปเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะมาฝากเพื่อนๆนะคะ แล้วเดี๋ยวก็กลับกันแล้วเนาะ เอาละค่ะทุกคนเชมก็หวังว่าเพื่อนๆจะถูกใจคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ ถ้าใครชอบอย่าลืมช่วยเชมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ ใครเพิ่งมาชมคลิปของเชมเป็นครั้งแรกก็ฝากกด subscribe ด้วยนะคะ และถ้าเพื่อนๆมีคอมเมนต์อะไรหรือว่าอยากจะมาพูดคุยกับเชมก็สามารถ leave comment ไว้ที่ข้างล่างนี้ได้เลยล่ะค่ะ ยังไงวันนี้เชมต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วเนาะ แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย